ทักทายทุกคน วันนี้ ใครที่เห็นไก่ของเราแบบนี้ ก็จะมีความคิดแบบว่า โอ้ สลัดไก่มาอีกแล้ว มื้อนี้บ่กินสลัดไก่จ้ะ มื้อนี้สิกิน อ่า โอ้ย ห่อนแท้หยอง เทเลยเนาะ จะฉีกไก่แบบนี้เลยจะออกไปเลย อันนี้เป็นไก่บาร์บีคิวเป็นตัวเนาะทุกคน ก็จะฉีกแบบนี้เลย แล้วก็จะกินกับมันบดทุกคน ไก่บาร์บีคิวนี่กิโลละเก้าสิบโครนนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ากี่บาทหยองเอ้ย ไม่ให้ทุกคนดูเลย
แปดสิบสอง
แปดสิบสอง
จุดสิบเจ็ด
อืม ไม่ถึงกิโลจ้ะ ไม่ถึงกิโล มันกิโลละเก้าสิบ ให้แปดสิบสองโครน
เก้าร้อยสิบสี่กรัม
เก้าร้อยสิบสี่กรัม ก็ จะกินกันสี่คน มีมันบดกับสลัดแค่นั้นทุกคน ก็ เดี๋ยวขอแกะก่อน มันก็เปื่อยดีมันร่อนดี เปื่อยแบบร่อนเลย ไก่ กับฉีกเลย เดี๋ยวขอฉีกก่อนนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวไปดูเราจัดจานเลยจ้าทุกคน ง่ายไป ง่ายไปทุกคน ใครจะเอาอีกมัน
Mm. Jag kan ta lite mer.
อันนี้บอก
Ja, tack.
ทุกคนนี่ไก่
Hej.
ไก่ที่เรา กินให้อิ่ม พอไหม
ครับ
อุ้ย ทำไมของแม่เยอะ จะเอาอีก
<laughs> อู้น่ากินดู
อืม จะน่ากินแล้วแค่นี้แหละ
อือฮึ
ของแม่ก็เอา อ่าทุกคน <laughs> ไก่อบบาร์บีคิวกับผักสลัดมันบดจะง่ายๆเลยสไตล์สไตล์อย่างดอกนี้พี่น้องเอ้ยกินไปง่ายๆจ้ะ
ครับ
ยกจ้ะทุกคน อุ้ย อ่ะกินกินกินทุกคนกินไปง่ายๆจ้ะ
ครับ
วันนี้วันอะไรนะทำไมได้อาหารง่ายๆจัง
วันอังคาร
อังคาร
ใช่
อังคาร
วันอังคาร
อืมทุกคนมีขนม <laughs> ขนมมาเนี่ยวันนี้แม่กินไปสี่ก้อนป้าติโถกิน มื้อเที่ย
Jag tar en påse själv.
ง
Nej, jag tog en.
โอเควัชบุตรกินกินเดี๋ยวจะรินน้ำให้น้ำซับน้ำหวานจ้ะทุกคน
Vi får ta först. Tar vi allt på en gång?
เอ้ ย
Mm, salt.
อากาศอากาศมันอบอ้าวนิดหนึ่งทุกคนเพราะว่าฝนมันจะตกเมื่อเช้านี้ตกมาแล้ว
อืม
มึงบ่ได้น้ำแข็งแม็ด
Nej!
Mm.
Mm, så ska jag
เย็นบ่ล่ะ
Oj.
เปลี่ยนกันนะกับพ่อเอาช้อนตักถ้าช้อนเอออันนี้เนี่ยช้อนแม่ยังไม่ได้อันนี้เดี๋ยวตักน้ำแข็งให้
Oj, du är så kräsen bro.
อ่ะต้องกินก่อนล้นนะดิ
Åh.
Drick bro!
ดริก
Jag gör så här bro.
Ja, jag ska också säga inte lyfta det tror jag.
อ่ะกิน
อืม อืม
อืมมันเป็นตะแซ่บดอก
แซ่บวันนี้วันอังคารสีชมพูกินน้ำหวานสีชมพู
เหรอ
อือหือ
อืม
อืม
มันบดอร่อย
อืม
ใช่
อร่อยมาก
เดี๋ยวจะมีบางคนแม่ทำยังไงคลิปคลิปหลายหลายเด้อจ้ะเฮ็ดอันมันบดนะจ๊ะมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งจ้ะ
ครับ
หาดูเลย
อืมมันไหนลิ
อืมแซ่บด้วย
โอ้อืมอืม
แมทธิวเริ่มซ้อมวันนี้แล้ว
โอ้ในเวนในเวนเยอะ
สองชั่วโมง
Fem.
ตั้งแต่สิบโมง
สอง
Ja, okej. Mhm.
ตั้งแต่สิบโมงถึงเที่ยง
Ja. สอง
เหนื่อยมากทุกคน
อืม วันแรก เสร็จแล้วเนี่ยวันพฤหัส พฤหัสนี่ก็จะเดินไปที่เดินทางไปที่สโกตนะ ไปแข่งขันนะทุกคน
อืม
อือฮึ
<laughs> ซ้อมสองวัน ซ้อมสองวันมีแข่งเลย
อืม
Oj, inte bra bro.
พรุ่งนี้มีซ้อมเดี๋ยวจะมีแข่ง
อืม
วันศุกร์เสาร์
ฮะ
วันศุกร์วันเสาร์
วันศุกร์วันเสาร์มีแข่งอีก อ๋อ อ๋อ สโกตนะ อืม เดินทางวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์มีแข่งสองวัน
อืม อืม
อืม
นั่งรถไฟใช่ไหม
บุส
Buss, oj.
มีบัส
En oj.
To minibuss og en bil.
Nej, de hyrde väl en tredje buss, gjorde de inte?
Mm.
Var det bil? Ah.
เออ
Fast han ska hyra en buss till.
โค้ชจะขับ
โค้ชจะเป็นคนขับ สามคัน ทั้งหมดสามคัน
อืม
เป็นรถตู้สองคัน แล้วก็รถวันลิฟหนึ่งคัน
อืม ใช่
เขามันจะนวลหลังสูงสูง
อืม
สูง
อืม
อืม
โค้ชที่สูงใช่ไหม
อืม
โอ้เขาจะโกรธ
ทำไมเขาจะโกรธ
ว่ามันเออเขาต้องขับ
อือหือ
หลายชั่วโมง
ใช่
แล้วก็มันเป็นตอนเช้าใช่ไหม
อืม
เขาก็ไม่ชอบ
อืม
เอ้ย
อืม
อือหือ
เขาจะชอบมากรู้แล้ว
เพราะว่าถ้าจะเช่ารถ รถประจำทางอ่ะ รถ รถบัสนะทุกคน คือมันเสียค่าเช่าเยอะเพราะว่าเขาต้องถ้าไม่รับนักนักฟุตบอลมาเขาก็ต้องตีกลับเนาะ
อืม
อืม เออเออ Akademi har ikke uh, uh, buss for football team. Stor buss, menar buss. Har ikke.
Har inte.
Det er så rart.
De,
Vi pleier vi pleier hyra.
de, hyr, de hyr alltid för.
Det er veldig, veldig rart at de har ikke privat.
De borde ha en egen buss med, äh, med Sirius-märke på. Är du med?
Jo.
För det har de andra klubbar, A I K och Djurgården, så de har en egen buss med märke på.
Det er så rart. Veldig rart.
Ja.
รู้สึกขี้เหนียวไปนิดนึง เนาะ
อืม
เราจ่ายเราจ่ายไปตั้งปีละเอาคนละหมื่นหมื่นหมื่นเอานักฟุตบอลจ่ายเข้าสโมสร จริงๆต้องซื้อรถบัสให้ไอ้นักฟุตบอลเวลาเดินทางไกลได้แล้ว
อืม
มันเป็น academy มันเป็น academy อ่ะไม่มี bus ได้ไงอ่ะ งงมาก
Men ganska bra.
Det är fem akademilag är det. tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton, nitton. arton, nitton.
คือแบบ คือมีรถตู้เล็กอ่ะทุกคน รถตู้มันนั่งได้สิบสิบคนได้ไหม
จองสามห้าแปด
นั่งได้แปดคน อืม แล้ว
แล้วก็โค้ชหนึ่งสาม
เวลาเวลาไปไหนก็ต้องใช้ใช้รถตู้สองคัน
อืม
อืม ถ้าเป็นรถบัสใหญ่เดินทางหกชั่วโมงอย่างเงี้ย มันจะมันจะไอ้นี่กว่า
ครับ
งงมาก
หรือ
ที่เหนียวอ่ะ
อืมฮึ
คิดดูแมทธิวจ่ายคนเดียวหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งนักฟุตบอลกี่คนแล้วกี่ปีอ่ะ จริงๆต้องซื้อแล้วสโมสรน่ะ
Du får klaga, bror.
Ja, det är gött. Dressing.
Ja.
Dressing.
ทุกคน อันนี้ฝนตกจริงๆ ตอนเช้าจะไปเก็บบลูเบอร์รี่
<laughs> ติดใจแล้วสิหยอง
เอาตอนแมทธิวสองมันฮ้อน
ร้อนมาก
มีแดด
อืม
มันฮ้อนอยู่ดี
ตัวเองตื่นไม่ทันฝนไง ตอนเช้าฝนมันตก
อืม
ตื่นสายอ่ะ
อืม
ไหน
Jo, du vaknar typ klockan nio, halv tio.
อืม
นี่ฮอลเทีย
Mm.
อืม
Jag åkte ju härifrån tjugo.
Mm. Jo, stämmer.
Inte ärligt med jag har dressing. Mm. Mm.
Fräsch då. Fräsch mat.
Pink lemonade.
Först man går. Mm. Ja, god.
Samma färg som din tröja.
Mm.
Mm.
Jättegod.
Mm. Cherry. Something. Det var mycket mer rosa.
Mm.
Det var så rosa där.
สีมันจืดไปนิดนึง
Mm.
Där då?
Inte här.
Det är konstigt.
Jag kan förklara sig. Mm.
Vad heter sel på thai?
Säl.
ตัว ตัวหน้า ตัวท่า เออในอีกท่า ตัวหน้า
ทุกคน
แมวน้ำ
แมวน้ำ
อืม
อ๋อย่อแมวน้ำ
Hur är det แมวน้ำ
Ser ut som en แมว
นี่
För den har såna här
ใช่
Ja.
เป็นตัวแมวน้ำ
คือว่าทุกคน ตอนไปซื้อกับข้าวบางงี้เห็นมะเขือเทศลูกหนึ่ง
เห็นมะเขือเทศลูกหนึ่ง
ที่ใหญ่มาก
ใหญ่แค่นี้
ครับ
มะเขือเทศ
Jag såg den.
อ๋ออ๋อ jag skickade aldrig bild på den.
Jag skickar bara massa tomater.
Ja, men, ja, men nej, det var alla, alla var sådana stora.
Jaha.
แล้วก็ผมส่งรูปให้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้น้องแล้วก็บอกอ้าเห็นมะเขือเทศที่เหมือนน้องอ้าว
เห็นมะเขือเทศแล้วคิดถึงน้อง
อือฮึ
ว่ามันเหมือนน้องอืม
อืม
ว่า
แล้วก็น้องตอบ
ว่า
ผมเห็นรูปที่เหมือนอังยง
อืม
แล้วก็น้องส่งรูปแมวน้ำ
ส่งรูปแมวน้ำมาให้อเล็ก
ครับ
แล้วก็บอกว่าอเล็กเหมือนแมวน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ว่ามันเป็นแมวน้ำอ้วน
อ้วนอย่างเงี้ยเหรอ
อ้วนมากครับ
เหรอ
อืม
มะเขือเทศก็อ้วน
มะเขือเทศก็อ้วน อ้วนกว่าลูก
อีหลีบอก
เออ ลูกใหญ่มาก
ซื้อมาบอก
บริซื้อ
อ๋อ
Som så här bifftomat som man brukar kalla det. Ja.
อืม
Eller var det bifftomat kanske?
Ja.
Ja, ja.
De heter biff och de är biffiga.
อืม
Ja, men du kan inte säga att det är nöt ju.
ขนาดบ่ได้อยู่น้ำกันยังกัดกันได้ทางโทรศัพท์อ่ะคิดเบิ่งพี่น้อง
Mm.
เขาเป็นแมวน้ำอ้วน
Berätta när jag ringde dig då.
ค่ะใช่อเล็กโทรหาแมทธิว ถ้าเขาโทรหาแมทธิวแมทธิวไม่ไปซื้อกับข้าวใช่ไหม เขาก็อยากโทรหาแมทธิวว่าแล้วก็ถามว่ามีอันนี้บอมีอันนี้บอ
อืม
ก็รู้ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ
อืม
อืม เขาก็โทรหาแล้วก็เขาถามแมทธิวเอ่อไปดูว่ามีหัวกรอด
Nej, ให้กรอก
ให้กรอด
มีอะไร
ให้กรอก
ให้ให้กรอก
ไส้กรอก
ในเฮาสิให้กรอก
ให้กรอก คืออะไร ให้กรอก
ไม่รู้ว่าทางเขาเอ่อให้กรอกคืออะไร
อืม
เขาก็เลยบอก
เขาเขาบอกว่า แมทธิวไม่รู้หรอกว่าให้กรอกมันคืออะไร ก็แกล้งเขาไป
อืม
เพราะแม่ก็ไม่รู้ว่าคำว่าให้กรอกของอเล็กคืออะไรเหมือนกัน
อืม
ก็ให้เขาบอกว่าให้แมทธิวมันงงอยู่ที่บ้าน
อืม แล้วก็เขาโทรหา
อืม ใช่
หาแมทธิวอีก
อืม
อืม เขาก็ถามเห็นเรียง
อืม
แมทธิวก็บอกว่าอ้าวเห็นอะไรไม่
เห็นอะไร ให้กรอกไม่มีไม่รู้
แมทธิวไม่รู้ว่าหาอะไรครับก็ไม่รู้ว่าให้กรอกคืออะไร
อืมอืม มันคืออะไร อืม
เขาก็หัวเราะ
อืม
แล้วเขาบอกว่า ไม่มีครับให้กรอกไม่มีครับ
<laughs> ให้กรอก
อืม
ให้กรอกไม่มี
แมทธิวก็กรอบนิดนึงเพราะแมทธิวนั่งดูซีรีส์
อืม อืม
แล้วก็เขาโทรหาแมทธิวก็ต้องลุก
อืม
ให้กรอบคืออะไร
ให้กรอก
อืม
คืออะไรไม่รู้แม่ก็ไม่รู้
คืออะไร อืม
เขาก็โทรศัพท์คุยกับแมทธิวแม่ก็ไม่รู้อะไรคือให้กรอกให้กรอก แม่บอกว่าไส้กรอกเหรอ ไม่ใช่ให้กรอกให้กรอก ให้แมทธิวมันงงที่บ้านว่างั้น
แมวน้ำอ้วนเนี่ยไหม
Domar och oen.
คือ วันนี้แมทธิวเขาไป ซ้อมฟุตบอลใช่ไหมแล้วเขากลับมาเราก็เลยไปซื้อ ซื้อไก่มาทำกินนี่แหละทุกคน เสร็จแล้วเนี่ย อ่าแมทธิวเขาไม่ไปด้วย เราก็ไปจ่ายตลาดกับอเล็กเนาะ ไม่ไปด้วยอันนี้ก็โทรโทรแกล้งน้อง ให้กรอกให้กรอก มีไหมให้กรอกที่บ้านน่ะให้แมทธิวดูหน่อยไม่ให้กรอกแม่ก็ว่าไส้กรอกหรือเปล่า ไม่ให้กรอกให้กรอก คือแกล้งน้องให้น้องแบบงงอ่ะอยู่ที่บ้านแล้วงงให้มีอะไรทำอ่ะแกล้งเขาอ่ะ คือทุกคนคือ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะแต่กัดกันได้อ่ะทางโทรศัพท์อ่ะคิดดูอ่ะ
Ja.
เออ
เออสนุกยังแมทธิวดูซีรีส์
ดูซีรีส์หรือเล่นเกม
ดูซีรีส์ครับ
เชื่อเหรอ
หนึ่ง episode ตอนเอ่อกินข้าวเที่ยงครับ
เหรอ
ข้าวโกรธมากทุกคน
บอกน้องตีผมตรงนี้
ไม่ เขาตีแมทธิวแมทธิวทำยังไง
ท่านี้แตกทุกคนเอ้า alltså det gör ont. ถ้าแตกเอาออกเลย
ฮะ
ท่านี้แตกอันนี้เลือดเส้น
เลือดเส้น เส้นเลือด
เส้นเลือดทำแตกโอ้ย
ถ้ามันแตก
มันไม่โอ้โห
เขาจิ้มอย่างนี้นะเนี่ยเขา จิ้ม
Nej, han slår först ma.
แม่ให้แมทธิวตีตรงตรงนี้ บอก
Ja, och det är jätteont.
เขาตีแมทธิวแมทธิวทำอย่างนี้ เขาก็ทำอย่างนี้เฮ้ย
Mm mm.
อืม
มันจะไปดี
อืม ทุกวัน
Åh, kom här. Oj.
เขาตีแมทธิว
มันไม่ได้แกล้งกันแล้วมันนอนไม่มันมันนอนไม่สบายมันนอนไม่หลับ
อืม
อืม
ต้องแข่งกัน
ต้องแกล้งกัน ถึงว่านอนตื่นสายทุกวัน เออ ถ้าไม่ได้แล้วแล้วตัวเองจะไป แล้วตัวเองจะไปตั้งสามวันสี่วันนะ
Jag ska ringa honom.
ฮะ แล้วตัวเองจะไปฟุตบอลตั้งสามวันสี่วันคิดถึงเขาตายเลยไม่ได้แกล้งเขา
Mm.
นอนไม่หลับแน่ๆมันไม่เหมือนกัน
แกล้งเพื่อนสิ เขาจะโทรหาแมทธิว
ก็เขาจะโทรก็ต้อง รับสายเขาด้วย
Jag ska inte svara.
รับสายเขา ด้วย
Jag ska inte svara. ยังไม่ตอบเขาก็แกล้งเขาแล้วอืม
Ta allt i ditt rum.
อ่า
Oh.
อืม
Jag kommer ta med mig allt i mitt rum.
อืม
Ja, gör det då.
อืม
Ta allt i ditt rum. Mm.
อืม แต่ก็คิดถึง
Jag lovar, han, han kommer gråta i sängen mamma. Utan mig.
เด้อคิดถึงอเล็กโอ้บ่ได้แกล้งอเล็กมาสามสี่มื้อแล้วเว้ยว่าซั่นจ้ะสินอนบ่หลับตัว เดี๋ยวสิคิดถึงอเล็ก <laughs> แต่สิคิดถึงอเล็กแม่นบ่
ครับ
ยอมรับเถอะว่าตัวเองนะคิดถึงเขา ไม่ได้แกล้งเขาแล้วนอนไม่หลับ ใช่ไหม ถ้าเขาโทรไปตัวเองรับสายเขาด้วยนะ อย่าง
Ja.
หัวเราะอย่าง
Ja.
บ่
ถ้าเขาโทรไปรับสายเขาด้วยนะ
บ่
รับสิ
บ่
งั้นตัวเองนอนไม่หลับเด้
เขาไม่รับเขาจะโกรธก็ดีมาก
อ่า เขาอ๋อถ้าถ้าไม่รับสายอเล็กจะโกรธแล้วแมทธิวจะดีใจถ้าเขาโกรธ
อืม เขาจะเสียใจ
Jag kommer slå dig när du kommer hem.
เออ เออ
เขาบอกว่าเขาจะตีแมทธิวตอนแมทธิวถึงบ้านครับ
Nej,
เออ
jag är bak.
ไม่ได้บอก
Mm.
อืม
เขาบอกภาษาภาษาสวีเดน
เขา เหรอเขาบอกเป็นภาษาสวีเดนเหรอ
Kommer inte ihåg.
อืม ครับ ทุกคนอิ่มแล้วจ้าไก่ตัวหนึ่งกินสี่คน แล้วก็มันบดแล้วก็สลัดยังเหลือขนมบ่ทันได้กินอยู่มาตากพัดลมมันแข็งหมดแล้ววะ ให้อเล็กอุ่นนี่ จ้านั่นละฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้าเดี๋ยวพอกันไหมนะจ้าสบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
Mamma.